ดูพี่กิ้งก่ามองหน้าพี่ก้าวแล้ว มาหาน้องก้าวใกล้ๆเลย จุ๊บหน่อย จุ๊บปลาหน่อย จุ๊บ ก้าวมาหาพี่ปลา ดูพี่เขามองดูน้องก้าวเลย ครับ วันนี้น้องก้าวมาทำอะไรครับ วันนี้น้องก้าวพาเพื่อนๆมาดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายครับ ตรงนี้เป็นบ่ออะไร อุ้ย ตรงนี้เป็น ตะภาพน้ำหรือเปล่า ตัวใหญ่มาก ไหนน้องก้าวมายืนใกล้ๆให้แม่ดูขนาด เทียบขนาด น้องก้าวตัวเท่าปลาเลย ปลาตัวใหญ่มากเลย
ตัวนี้
ตะภาพน้ำน้องก้าวตัวเท่าตะภาพน้ำ
แม่ไม่เต่า
ใช่เต่าเหรอ ไม่ใช่เต่าตัวใหญ่มากเลย
แม่เต่าไม่หรอ
อะไรนะ
แม่เต่ามันหลับ เดี๋ยว
ดูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย อันนี้ตัวเล็กลงมาแล้ว เราก็มาเจอบ่อปลาคาร์ฟกับบ่อเต่า ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟ แล้วก็เห็นปลาคาร์ฟไหม นี่ปลาคาร์ฟน้ำจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่
ก็นู่นครับไปดู
ป่ะ
กิ้งก่ายักษ์
เดี๋ยวเราไปดูกิ้งก่ายักษ์กับเต่ากันลูกป่ะ
นะครับ
มาดูเต่ากัน เต่าเยอะเลย นู่นๆไปหาป้าแผมเข้าไปในร่มป่ะ
เหลือ
เต่าเยอะเลย น้องก็เห็นเต่าไหม
เดี๋ยวเข้าไปใกล้นะครับ
ดูพี่เต่าใหญ่เยอะเลย
กัดขาจะกัดขานะพี่ก้า
ดูโผล่หัวออกไปเดี๋ยวจะกัดขาน้องก้าวน้องก้าวอย่าไปแหย่มือเข้าไปนะ เดี๋ยวเต่าจะงับมือ น้องสองเห็นเต่าไหมลูก ดูเต่าอุ้ยเต่าตัวนี้กระดองแตก
แม่ไปไม่ได้ แม่แต่ไม่ได้น้ำอ่ะ
เต่าตอนนี้เต่าร้อนเต่าไม่ลงไปว่ายน้ำ
จะมาหาพ่อแล้ว
ดูตัวนี้ทำไมใหญ่จังเลย
แม่ตัวนี้ตัวเล็กอ่ะ
หืม
แม่มันนี้มันตัวเล็กอ่ะ
ตัวไหนตัวเล็ก
นี่ตัวเล็กอ่ะ
ตอนนี้เต่านอน เต่านอนกลางวัน
ออกมาหาพ่อ
แม่แต่มันนอนอยู่
อุ้ย
กับแด้ กับแก้สงสัยมันจะชอบพอนะหมามาว่า
เต่านอนกลางวันแล้วลูก
กับแก้
น่ะตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย นี่ตัวนี้ตัวใหญ่สองตัวนี้ตัวใหญ่
ลองตัวไหม กับแก้ตัวใหญ่ๆ
ครับเข้าไปในกระดองเต่าหดหัวเข้าไปในกระดองเต่ากำลังนอนหลับ
ไปได้ยังหรอ
ตรงนี้จะเป็นบ้านเต่า มีบ่อน้ำให้เต่าลงไปเล่นด้วย น้องสองว่าอะไรนะ ตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำให้เต่าไปเล่นน้ำครับ
อุ้ยเต่าอยู่ข้างหลัง
ตอนนี้เต่านอนหลับหมดแล้ว อ่ะตอนนี้เราจะไปดูกิ้งก่ายักษ์ มาดูกิ้งก่าอยู่ใกล้ๆเลย กลัวไหม ดูพี่กิ้งก่า กิ้งก่ายักษ์สีเขียว อย่าไปใกล้อย่าไปแหย่มือเข้าไปนะเดี๋ยวกิ้งก่าจะกัดจะงับมือ
แม่หาง
หางยาวไหม
หาง
น้องเก้าน้องสองกลัวเหรอ
ก็ตัว
น้องเก้ากลัวไหม
ก็ไม่กลัว
ดูมันยืนใกล้ๆสินี่ ดูพี่กิ้งก่ามองหน้าพี่ก้าวแล้ว อย่าไปลองใส่เดี๋ยวกิ้งก่าจะตกใจ น่ะดูกิ้งก่าแลบลิ้นละ ดู
เต่าบ๊ายบายเต่าด้วย บ๊ายบาย
กิ้งก่าตัวใหญ่มากเลย หางยาวมาก น้องก้าวก็มาถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย อุ้ยน้องก้าวมาดูปลาใหญ่ ปลาอะไรทำไมตัวใหญ่จังเลย ตัวเท่าน้องก้าวเลยปลาตัวใหญ่มากเลย ดูใหญ่มากเลย อ้าว นอนหลับแล้วปลาตัวใหญ่นอนหลับแล้ว ตัวใหญ่กว่าน้องเก้าอีกใช่ไหม นี่มาดูตัวนี้ มาดูทางนี้นะตัวใหญ่มากเลยทางนี้ ตัวนี้อ้วนมากเลย นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย เท่าหัวน้องเก้า ใหญ่กว่าหัวน้องเก้าอีก ตัวใหญ่ไหม นักสองชอบ นักสองชอบปลาตัวใหญ่ใช่ไหม เขาเรียกว่าปลาหมอทะเลนะน้องเก้า ตัวใหญ่เนี่ย ฮะ ปลาหมอทะเลตัวใหญ่มาก
เอาไปไปครับ เอาตกครับมา
เด็กๆจะสนใจแต่ปลาตัวใหญ่ตัวนี้มากเลย ปลาไปดูตัวอื่นบ้างปะ อันนี้เป็นปลาการ์ตูนมาดูปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนส้มขาว ปลานีโม่ นี่กุ้งมังกรเจ็ดสี
โอ้แม่แม่ปลาการ์ตูนแม่มีปลาด้วยอ่ะ
ครับ
แม่มีปลาด้วย
มีปลาด้วย เฮ้ยมาดูปลาอะไรตาโตมากเลย ปลากะโฮ อันนี้คือปลาตองลาย อันนี้ปลาอะไรปลากราย เคยกินแต่ไม่เคยเห็นตัววันนี้เห็นตัวแล้ว น้องก้าวดูอันนี้ปลาอะไร ปลาเวียน
แบบนี้ปลาอะไร
ฉลามชัก มาดูชัก นี่ปลาฉลามนะนี่ ปลาฉลาม ปลากด
แล้วก็ปลาฉลาม
นี่ปลาน้ำเงิน
นี่ปลาฉลามหัวไม่มี ปลา
ปลาอะไรนี่
ปลาแดง
สวยไหม แล้วก็ชอบปลาไหมคะปลามาแล้วดูมาหาน้องก้าวใกล้ๆเลย
แม่หนูโอนเลยอ่ะ
ปลามาหาน้องก้าวใกล้ๆเลย จุ๊บหน่อยจุ๊บปลาหน่อยจุ๊บ มาใกล้ๆเลยนะ นี่มาดูตรงนี้เยอะเลยอุ้ยตัวนี้ชอบน้องก้าวแล้วนี่ไปจุ๊บปลาหน่อยไปจุ๊บปลา ปลามาหาน้องก้าวใกล้ๆเลยจุ๊บ <laughs> ดูจุ๊บกลับด้วย
แม่ดูนี่
บายบายพี่ปลาไปแล้ว
แม่มาดูนี่
นี่พี่ปลามาหาใกล้ๆเลยมาอีกแล้วตามน้องก้าวมาหรือเปล่า
แม่
นี่มาหาตัวนี้นี่ ตัวนี้รอน้องก้าวอยู่เลยมา อันนี้ปลาอะไรนี่ ปลาบึกนี่ไงปลาบึกน้องก้าวมาดูปลาบึก ปลาบึก
ทำเด็ก
ขาปลาบึกปลาบึก อันนี้ปลาเทพา ฮะ อันนั้นปลาอะไร ปลาแค่ควาย
แม่น้ำจะปลาโดยแฮ่
ดู ปลาแค่ควาย ปลาแค่ควาย ปลาตัวนี้รอน้องก้าวอยู่ นี่เขาเรียกว่าปลาอะไรปลาเขาดำ
แม่ฟังข้างบน
นี่ปลาเขาดำ
แม่
มาดูใกล้ๆเร็ว
ปลาดู
นี่มาดูใกล้ๆน้องก้าวมาดูใกล้ๆ พี่ปลาน้องก้าวมาหาพี่ปลา
แม่ ข้ามปลาเลย
ดูพี่เขามองดูน้องก้าวเลย ตัวนี้เป็นปลาอะไร
รถบอม
เบบี้แทง
แม่ไม่เลยอ่ะ แม่ ดูก็มีปลา นี่ก็มีปลา
นี่ปลาอะไร ปลาสลิดหินบั้งเขียวเหลือง ปลากระมงตาโต ตรงนี้เป็นปลากัดนะคะ อย่าไปทำอย่าไปจับน้องก้าอย่าจับนะเดี๋ยวจะตกของเขา
แม่ไม่มีปลาเลย
มีปลาตัวเล็กนี่ไงนี่ไงนี่ไง ปลากัดไง นี่ปลาเยอะเลย อุ้ยเขาแม่เข้าไปน้องก้าว ดูอยู่ดูอยู่ข้างนอกครับ ไหนปลาตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่กำลังนอนอยู่เลย ไหน ปลานอนหลับอุ้ยตัวใหญ่มากเลย
จับบอกว่า
ป่ะ ให้พี่ นี่น้องก้าวมาดูอะไรนี่ มาดูปลาอะไรนี่ ไม่จับไม่จับ
ตายแล้วเหรอ
เขาห้ามจับยืนดูเฉยๆ นี่ไงปลาอยู่ตรงนี้ปลาเขานอนอยู่ตรงนี้ มาดูตู้ต่อไป นี่ไงก้าวมาดูใกล้ๆนี่ก้าว นี่ปลา
แม่นี่ไงปลา
ปลาตัวใหญ่ อันนี้ปลากระเบนมีเต่าด้วย นี่ปลากระเบนมีเต่าด้วย
มันไปเลย
ป่ะไม่เข้าไปไม่ไปทำตู้เขาป่ะ นี่มาดูปลาคาร์ฟนี่ใช่ปลาคาร์ฟไหม นี่ไงปลามาแล้วปลาชะโด
มาคาโดครับ
ปลาชะโด นี่ปลาตัวใหญ่เลย อันนี้ปลาพาคูดำ ปลาพาคูดำตัวใหญ่มาก อันนี้ปลาอะไรครับ อันนี้ปลากดหางแดงลายเสือ ตัวใหญ่มาก ตรงนี้เป็นฟอสซิลปลาเป็นโครงกระดูกปลาบึก นี่โครงกระดูกปลาบึก ตัวใหญ่มาก น้องสองเป็นอะไรน้องสอง อันนี้ปลาอะไร ปลาแรดเผือก ฮะ นี่ปลาแรดปลาแรด
เป็นคุณโตใหญ่เลย
นี่น้องก้าวมาดูนี่ มาดูปลาอะไรนี่ ปลากระสง
แม่ปลาจะหลงเหรอ
ขอให้มีคน มาดูคลิปน้องเก้า เยอะๆนะครับ ก็ปู่พญานาค สาธุ สาธุ สาธุ
บ๊ายบายน้องก้าวจะกลับบ้านแล้วครับอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องก้าวด้วยนะครับ